สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไร
หนูชื่อเด็กหญิงค่ะ
นะชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ชื่อจริง
เด็กหญิงที
ทีนะตา
นามสกุลอะไรคะ
คุณ
สุข
สุกเกษม
อายุ
อายุ4 ขวบ
อายุ3 ขวบ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่น
หนูชื่ออะไรชื่อเล่นน้องน้องมิ้นชื่ออะไร
น้องมิ้นค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้หนูทำอะไรอยู่คะลูก
ทำ
หนูเล่นตัวต่อต่ออะไรไหนดูสิ
ต่อที่กรอบ
ไหนต่ออะไรบ้างไหนดูสิหนูทำอะไรเนี่ย ตัวต่อของใครคะ
กกของมิ้นค่ะ
ของน้องมิ้นเหรอคะไหน ดูซิต่ออะไรบ้างเอ่ย ไหน หนูทำอะไรเนี่ยทำไมมันเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี่คืออะไรอะ
นี่คือเก้าอี้ค่ะ
เก้าอี้เหรอคะ แล้วนี่สีอะไรในมืออะไหน
สีเขียว
ไหนสีเขียวคะ สีเขียวแล้วอันนี้สีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้าแล้วตัวอื่นล่ะคะลูก สีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลือง อันนี้
สีชมพู
แล้วทำไมมีสีอะไรด้วยเนี่ย อยู่ในเนี้ย
ไหน
เนี่ยสีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองนะคะ แล้วเสื้อหนูสีอะไรวันนี้หนูใส่เสื้อสีอะไร
สีม่วง
สีม่วง เก่งจังเลย ไหนนับ1 ถึง 10หรือยัง
10
ไหนนับ1 ถึง 10ให้มีฟังก่อน
10
หนึ่ง
1 2 3 4 5 6
หกแล้วอะไรคะหกแล้วแหละเจ็ดแล้วเจ็ดแล้วอะไรต่อเอาวางก่อนวางก่อนเอาเจ็ดแล้วอะไรคะเอาเร็วๆค่ะเจ็ดแล้วอะไร
1
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วอะไรคะ
3 4 5จบแล้ว
เอ้ายังนับไม่ถึง10เลย
10
ยังข้าม
ไหน10
ไหนนับ1 ถึง 10ให้มีฟังหน่อยหนึ่ง
1
แล้วอะไรหนึ่งแล้วอะไร
3
เอ้าทำไมวันนี้นับผิดล่ะ
3
หนึ่งใหม่1 ถึง 10หนึ่ง
1 1
สอง
2
สาม
3
สี่
4
ห้า
5
หกหกเจ็ด
7
แปด
8
เก้า
10
ที่เก่งมากเอาตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ บ๊ายบาย